คำสาปแสงสีทอง โห หนามเพิงหยิน เฮ้ย เฮ้ย เป็นพี่เป้า เฮ้ย เป็นหวังเป้าและถังหูที่หายตัวไปก่อนหน้านี้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ยิ่งไปกว่านั้น การฆ่าสุนัขวิญญาณของฉัน ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว นี่มันไม่ใช่สิ่งที่ซอมบี้ระดับสูงทั่วไป สามารถทำได้ เออเฮ้ยเสี่ยวไปยังไม่รีบมาปกป้องฉันอีก ยังคิดจะให้สุนัขเหล่านี้ ปกป้องคมมีดให้เจ้าอยู่อีกเหรอ แม้แต่สัตว์ร้ายยังรู้ว่าควรคำนับข้า พวกเจ้าต้องการที่จะเป็นแพะรับบาปของเขาต่อไป หรือเป็นลูกน้องของข้าล่ะ แกอย่าเพิ่งได้ใจไป ไม่มีใครสามารถพาแก๊งหลิงฉวนและสุนัขวิญญาณจากฉันไปได้ ไปลงนรกซะ ปืนนี่คือที่พึ่งสุดท้ายของเจ้าแล้วงั้นเหรอ น่าผิดหวังจริงๆ แก๊งหลิงฉวนเป็นของคุณแล้วได้โปรดไว้ชีวิตผมเถอะ แก๊งหลิงฉวนของเจ้าข้ายอมรับทว่าร่างกายของเจ้าข้าพอใจกับมันมากข้าต้องการมันด้วยเหรอ ถึงแนวของผมจะไม่ใช่ผู้ชาย แต่ถ้าท่านต้องการก็ใช่ว่าผมจะทำไม่ได้หุบปากซะตูไม่ใช่แนวผู้ชายเฟ้ยเสี่ยวเป้ามัดเขาไว้เสี่ยวหูสุนัขสองตัวนี้ให้เป็นหน้าที่ของเจ้าส่วนพวกเจ้า โลกพี่ ใช่แล้วผู้เข้าใจสถานการณ์คือผู้เฉลียวฉลาด เมื่อ10 ปีก่อนพลังวิญญาณของดาวสีคามได้เกิดการอุบัติขึ้นห่อหุ้มสิ่งมีชีวิตทั้งหมดด้วยพลังของมัน คนส่วนใหญ่ไม่สามารถทนต่อพลังงานนี้ได้ยืนพังทลายร่างกายเกิดการกลายพันธุ์กลายเป็นสัตว์ประหลาดก็หายเลือดซอมบี้ ในบรรดาผู้ที่รอดชีวิต มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่มีความสามารถวิเศษกลายเป็นผู้วิเศษที่แสนทรงพลังตามปริมาณของแกนพลังวิญญาณแบ่งเป็น1 ถึง 9 ระดับเมืองตงหูที่เราอยู่ตอนนี้เป็นเพียงเมืองเล็กๆของมณฑลหลินเจียงซึ่งอยู่ภายใต้การปกครองแบบราชาธิปไตยรวมอำนาจราชวงศ์สวรรค์เหยียนฮั่นที่นี่มีเพียง2กองกำลังหนึ่งคือพวกเราแก๊งหลิงฉวนส่วนอีกอันหนึ่งคือบริษัทรักษาความปลอดภัยเฮยเฟิงนี่คือทั้งหมดที่ผมทราบหรือท่านอยากรู้อะไรอื่นไม่ว่าท่านจะต้องการอะไรผมสามารถสนองได้ทุกอย่างเสี่ยวเป้าเอาเขาไปอาบสมุนไพรซะอาบสมุนไพรเหรอน้ำยาสมุนไพรที่ข้าใช้กันศพในครั้งนี้เป็นน้ำยาสมุนไพรที่ดีที่สุดตั้งแต่ข้าเคยทำมา หลังจากแช่ตัวไปสัก2-3 วัน เขาน่าจะสามารถใช้ความสามารถทางร่างกายของเขาได้อย่างเต็มที่ พี่ใหญ่บอกว่าจะไว้ชีวิตผมไม่ใช่เหรอ ใช้เวลาว่าง2-3 วันนี้ หาที่จัดวางมหาค่ายกลแปลงโลหิต สังเวยเลือดซอมบี้แล้วกัน ด้วยหินวิญญาณที่มีอยู่อย่างมาก คงสามารถรับการทำงานของมหาค่ายกลแปลงโลหิตได้ครึ่งชั่วโมง ต้องหาสถานที่ที่มีซอมบี้รวมตัวกันเป็นจำนวนมากจึงจะดีที่สุด แกนพลังวิญญาณระดับ3นี้แลกมากลับชีวิตคนจำนวนมาก ไม่มีที่ว่างสำหรับการสูญเสียอีกแล้ว พวกนายเอามันไปซะ ทิ้งฉันไว้ที่นี่คนเดียว ท่านเจิ้ง ท่านคือหัวหน้าสถาบันศึกษาวิจัยวิทยาศาสตร์สิ่งมีชีวิตประจำมณฑลหลินเจียงของเรา ชีวิตของท่านสำคัญกว่าของเรา ไม่ต้องกังวลครับ ผมได้ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือแล้ว บริษัทรักษาความปลอดภัยเหยเฟิงกำลังส่งคน เฮ้ย โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว กว่าความช่วยเหลือจะมาถึงคงยาก จบแล้ว ที่นี่คึกคักจังเลยนะเหรอ ขอบคุณท่านยอดฝีมือสำหรับความช่วยเหลือ ข้างในคืออะไรเหรอ ดูเหมือนฝูงซอมบี้จะมาเพราะมันเนอะ นี่คือแกนพลังวิญญาณระดับ3ของหมีซอมบี้ระดับ3โอ้ขอข้าดูสิ เอ๊ะ โปรดท่านอย่าเอามันไปเลย มันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับสถาบันศึกษาวิจัยวิทยาศาสตร์สิ่งมีชีวิตของเรา ด้วยความช่วยเหลือจากมัน เราจะมีความหวังที่จะพัฒนาอาวุธเพื่อต่อต้านซอมบี้ได้ มันเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของมนุษยชาติ กลายเป็นว่ามันก็แค่แกนพลังงาน ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น นอกจากนี้พลังงานภายในยังด้อยกว่าพลังวิญญาณมาก แทบจะเทียบไม่ได้เลย กับพลังวิญญาณในหินวิญญาณเล็กหนึ่งก้อน ไม่ต้องกังวล ข้าไม่สนใจกับไอ้แค่ของระดับนี้หรอก นี่มันแกนพลังวิญญาณระดับ3เลยนะ เขาทำกับว่ามันไร้ค่าอย่างนั้นละ พวกเจ้าทั้งสองคนคือผู้วิเศษระดับหนึ่งเหรอ ใช่ พวกเรามาจากกองทัพหลินเจียง แห่งมณฑลหลินเจียง ได้รับคำสั่งให้มาคุ้มกันศาสตราจารย์เจิ้งนำแกนพลังวิญญาณกลับไป แค่พวกเจ้าสองคนเหรอ ไม่อยู่แล้ว บริษัทรักษาความปลอดภัยเหยเฟิงกำลังมาช่วยพวกเราออกไป แค่ยังมาไม่ถึง ขอเสียมารยาทถาม ไม่ทราบว่าท่านช่วยคุ้มกันพวกเราสักพักได้ไหม กองทัพหลินเจียงจะขอบคุณท่านมากอย่างแน่นอน กองทัพหลินเจียงเหรอ ไม่ว่าจะแข็งแกร่งแค่ไหน ก็ไม่อาจเทียบได้กับนิกายอูจี้ ในอดีต ในยามทุกข์ยาก วันหนึ่งก็อาจถูกทำลายเพราะงั้นไม่จำเป็นต้องจงใจผูกมิตรเพียงแต่พวกเจ้าช่วยข้าเรื่องหนึ่งแล้วข้าจะคุ้มกันและพาพวกเจ้าออกไปจากที่นี่อย่างปลอดภัย จริงจริงเหรอไม่ว่าจะอะไรพวกเราทำได้หมดเลยเพียงแต่เรื่องผิดกฎหมายพวกเราไม่ทำนี่คือเส้นตายไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นพวกเจ้าแค่อยู่บนดาดฟ้านี้และดึงดูดซอมบี้ก็พอ ท่านยอดฝีมือ ไม่ต้องกังวลข้าได้ใช้ยันศิลาแก่งเสริมประตูไว้แล้วซอมบี้พวกนี้ทำลายไม่ได้หรอกพวกเจ้าอยู่ที่นี่ไปสักพักนะเดี๋ยวข้าจะรีบกลับมา ไป มหาค่ายกลแปลงโลหิตระดับต้นนี้แม้ว่าขอบเขตจะไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากนะแต่ก็เพียงพอที่จะครอบคลุมอาคารโทรมๆนี้ได้ต้องขอบคุณแกนพลังวิญญาณนั่นที่ดึงดูดซอมบี้มาช่วยข้าประหยัดเวลาได้เยอะเลย ทุกอย่างพร้อมแล้วได้เวลาพาพวกเจ้าออกไปจากที่นี่แล้ว อะไรไม่เชื่อใจข้าเหรอเราจะไปกับท่าน ท่านโจงไม่เป็นไรถ้าท่านยอดฝีมือคนนี้คิดจะทำร้ายพวกเราจริงๆต่อให้มี10ชีวิตก็ไม่พอหรอกไม่จำเป็นต้องใช้กลอุบายอะไรเลยเฮ้อ เอาล่ะพวกเจ้าไปติดต่อหน่วยช่วยเหลือเอาเองล่ะข้าไปละขอบคุณท่านยอดฝีมืออย่างยิ่งสำหรับน้ำใจขอบังอาจถามชื่อของท่านได้หรือไม่ชูเสวียน นี่มันไม่ใช่ผู้วิเศษที่มีพรสวรรค์เพียงอย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอนดูเหมือนว่ามณฑลหลินเจียงของเราจะมีผู้ฝึกเสียนซะแล้วจะต้องรีบกลับไปเรื่องนี้จะต้องรายงานให้ท่านนายพลเย่ทราบโดยทันทีมหาค่ายกุลแปลงโลหิตเริ่ม ฮ่าฮ่าฮ่าสมกับเป็นมหาค่ายกลแปลงโลหิตประสิทธิภาพสุดยอดจริงๆลูกปัดโลหิตพวกนี้เพียงพอที่ข้าฝึกฝนไปยังกันลมปราณขั้นเก้าแล้ว นี่มันดอกทองแห่งบุญเหรอดอกทองร่วงหล่นเต็มไปหมดนี่มันนิมิตที่เกิดได้เฉพาะกับคนที่มีบุญมากไม่ใช่เหรอหรือว่าเป็นเพราะข้ากำจัดซอมบี้พวกนั้น ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันผู้บำเพ็ญมารล้วนต้องแบกรับกรรมจากการฆ่าแค่ไม่ถูกฟ้าผ่าดินเผาก็ถือว่าดีโขแล้วคนที่มีบุญทำให้เกิดนิมิตดอกทองได้เก่งว่าคงมีแค่ข้าคนเดียวนี่แหละนี่เหรอความรู้สึกของการได้รับบุญนี่มันความรู้สึกแห่งการตระหนักรู้ดูเหมือนอายุขัยของข้าจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยและยังมีความรู้สึกที่ไม่อาจบรรยายได้หรือว่าจะเป็นพรแห่งโชค ฟู ข้าไม่แปลกใจแล้วว่าทำไม ผู้บำเพ็ญสายธรรมพวกนั้น ถึงโห่ร้องทุกวันว่ากำจัดมารร้ายมารร้าย ที่แท้ก็ตาร้อนในประโยชน์ของบุญนี่เอง ถ้าหากว่าในอนาคตข้าได้สังเวยเลือดซอมบี้แสนตัวล้านตัวร้อยล้านตัว ด้วยบุญอันนับไม่ถ้วนอายุไขของข้า ปัญญาของข้า โชคของข้าจะเพิ่มขึ้นอย่างบ้าคลั่งหนทางแห่งกายาศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่ใกล้แค่เอื้อม